อนว่าเจ้าของ เกิดมาดนเลยเฒ่า อยากจีบอยากเว้า หาวนำสาวส่ำน้อย เฒ่าจนหัวงอกยังมาถูกหลอกด้วยคำสำออย หลงมักเด็กน้อย ต้องคอยเอาใจเจ้า นอ อยากได้หยัง ผู้เฒ่านี่ก็หาให้ ซื้อทองให้ใส่ เหลื่อมเทิงแขนเทิงคอ มือถือรุ่นใหม่ เงินทองให้ใส่จนพอ ยังแอบควงหนุ่มรูปหล่อมานอนเคลียคลอคิดนอกใจเฮา บ่สมคิดมัก มาเฮ็ดบ่คักแท้น้อง เจ้าพาชายอื่นร่วมห้อง ห้องกะห้องเฮา เช่า เตียงนอนหมอนข้าง ทุกอย่างคนจ่ายคือเรา เสียค่าห้องเช่า บักเฒ่าจังมาเสียใจ ย้อน มักเขาหลาย สิตายนำเด็กน้อยยอง บ่เบิ่งเจ้าของ ว่าเกิดตั้งแต่รุ่นใด ผิดหวังซ้ำเฒ่าอยากอายคนเด้คันสิฮ้องไห้ กลั้นน้ำตาไว้ ให้มันไหลลงหัวใจ เหี่ยวเหี่ยว วาซานฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทวีบ่าววีด้วยนะครับ ขอบคุณครับ วาซาน